ได้ฤกษ์นะครับควงคู่ออกงานแฟนๆก็เลยฟินไปตามๆกันสำหรับสองนักแสดงหนุ่มหล่อสุดฮอตนะครับอย่างมีน พีรวิชญ์และก็แปลน รัฐวิทย์ครับซึ่งแน่นอนฮะหลายๆคนต่างก็เฝ้ารอ ผลงานของทั้งสองคนที่จะได้กลับมาเจอกันสักทีนึงล่าสุดสองหนุ่มเองนะฮะก็ตอบชัดๆเลยให้แฟนๆได้ชื่นใจหลังถูกถามถึงงานคู่ว่าแฟนๆจะได้เห็นเมื่อไหร่ซึ่งเจ้าตัวก็ต้องบอกว่าแอบบอกนะบอกว่าพูดมากไม่ได้แต่ก็มีแน่นอนพร้อมเผยความรู้สึกที่ได้ออกงานคู่กันวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ยังเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกที่ได้เจอแฟนคลับในห้างครั้งแรกของปีนี้
ใช่ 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 แล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์สองคนพร้อมกันแบบที่เป็นอีเวนต์จริงๆจังๆมาสักสักระยะแล้วฮะ
ใช่
อันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วสนุกดีครับผม
ต้องรอติดตาม
อะไรนะฮะ
เป็นคู่
เป็นคู่ เดี๋ยวก็ได้เห็นนะฮะแต่ว่าไม่รู้
เออ แต่ต้องอุบไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าเขาให้พูดหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเผลอพูดไปทุกทีเลยนะ <laughs>
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ